มีผู้ติดตามของฟาร์มท่านหนึ่งนะครับ ถามฟาร์มมาว่าผมเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพได้ปีหนึ่งละเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเพื่อจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะพอกลับมาเขาไปแต่งงานกับคนใหม่โหช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับอุตส่าห์ทุ่มเททุกอย่างทุ่มเทหน้าที่ทุ่มเทเวลาเพื่อที่จะมาแต่งงานกับเขาแล้วเขาหนีเราไปทำแบบนี้นะครับเขาไม่คู่ควรสำหรับเงินก้อนนี้เขาไม่คู่ควรสำหรับเราเก็บเงินก้อนนี้ให้คนที่รักเราจริงๆดีกว่าสำหรับผมนะตัวนี้คือยาวิเศษเลยที่จะช่วยให้คุณมีแรงนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปเจอผู้หญิงคนอื่นแล้วทำเหตุการณ์แบบนี้คุณจะรู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยหลอกเราละเห็นไหมครับมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากบางคนต้องเจอเรื่องแบบนี้นะถึงจะเจอรักแท้นะครับถึงจะเจอความจริงในชีวิตมันไม่ได้สวยงามอันนี้เรื่องจริงเลยดีแล้วนะครับที่เจอตั้งแต่แรกขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามถ้าวันนี้ไม่มีทุกคน วันนี้ไม่มีฟาร์มครับขอบคุณครับ